Står den oppe?
Jag tror det. มืด อืม ตัดให้ก็ยาวโพด ผมก็ได้
Hvad?
Prata om i femma. Långhåret. เจ็บขาก็ต้องเฮ็ดล่ะพี่น้อง มันจั่งใดล่ะ แฮงเบิ่งโทรมก็แฮงบ่เจริญหูเจริญตา เจ็บก็อดเอา เฮ็ดจั่งใดเราอยู่สองเฒ่า พ่อใหญ่ก็อาการแย่หอบ เมื่อย สิเมื่อยล่ะเมียบ่อยู่ก็กินข้าวน้อย เมียมาก็ยังได้กินกาแฟกาแฟยามบ่ายมีหมู่ คือเราล่ะเนาะอยู่ผู้เดียว เหงาบ่มีหมู่ปากหมู่เว้า โอ้ย ขยับขาก็ก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กอยู่เข่าก็ได้ แม่น้อยก็อาบน้ำแล้วก็ไปนอนเอาแรงก่อนเดะ ไปนอนบ่แม่นหลับเดะ นอนพักขาก่อน แม่น้อยมาฮอดน่ะเพิ่นอยากตัดขนคิ้วแต่โดน แต่มื้อแม่น้อยมาฮอดพู้น มันแทงตาเลาเนาะ แล้วแนมบ่เห็น ไอ้ปูว่าโอ้ย ปูมาเฮ็ดโทรศัพท์ให้ ปูก็อยากเฮ็ดให้อยู่ยาย ก็จักจั่งใดว่าซั่น เล็บก็ยาวพอเล็บ เอาเราเฮ็ดหยังบ่ได้เนาะ เรือนเลาก็เหนียวแม่น้อยมาฮอดมื้อแรกแม่น้อยก็ได้เมื่อยปานใดเก็บของจากกระเป๋าแล้วแม่น้อยก็ได้กั้นใจพี่น้อง นอนเอาแรงแล้วก็ลุกขึ้นมาเฮ็ด มันบ่เฮ็ดเฮาย่างก็เหนียว เรือนเฮาเฮ็ดจั่งใด ฝรั่งเขาบ่คือเมืองไทยเด้พี่น้อง ลูกเต้าก็ได้ คนไทยเฮายังว่า เออ ห่วงเนาะ มาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ให้ นี่ก็มาอยู่มาเบิ่ง แต่เขาก็บ่ได้บ่ได้คือคนไทยเนาะ เมื่อวานลูกชายก็มา มาหาพ่อ แม่เลี้ยงเลยว่า อั่น ถามแม่เลี้ยงว่า อั่น เธอเป็นจั่งใดก็เลยว่า ฉันยังป่วยอยู่พ่อบอกแล้วซั่น เธอไหวบ่มีหยังให้แบกซอยบ่ซั่นแม่น้อยเลยว่าบ่มีดอกตอนนี้ ขึ้นมาสิมาซอยพ่อนั่นล่ะ สิเก็บขยะไปให้ มันก็เลยเหลือหน่อยนึง มันมีอยู่ถุงเดียวแม่น้อยเลยว่าบ่เป็นหยังดอก มันแค่ถุงเดียว มันบ่หลาย แต่ว่าผู้ชายเนาะ เขามาถามก็เออ ก็โอเคอยู่ดอกแม่เลี้ยงเลยว่าโอเคแม่น้อยเลยว่าบ่เป็นหยังดอกโอเคอยู่ เธอมีหยังก็โทรบอกเด้อเพราะว่าช่วงนี้เขาพักร้อนนะแม่นเขาพักร้อนเขาได้วัน ในวันหยุดพักร้อนนะเออแม่นเขาได้วันหยุดพักร้อน แม่น้อยก็เลยว่าเออคันฉันมีหยังฉันสิโทรบอกดอก คันพวกฉันเฮ็ดบ่ได้ ออกจากบ้านพ่อก็ไปบ้านหลาน ไปให้อาหารแมวให้ให้หลาน หลานเลี้ยงแมวแล้วหลานไปภาคใต้ ไปกับแม่ไปกับลูกสาวพ่อใหญ่นั่นแหละ ลูกชายลูกสาวลูกหลานเลินเขาพากันไปยามลูกอยู่พุ่น ผู้น้าบ่ได้ไป ก็ได้รับอาสาดูแมว แม่เลี้ยง อั่นแม่น้อยเลยว่า ก็ส่ำแม่เลี้ยงน่ะแม่น้อยเลยว่า อั่นเธอสิดื่มบ่คันเธอสิดื่มก็ดื่มเด้อหาเอาเองเพราะฉันเจ็บขา เธออยากได้หยังหาเอาเบียร์มันมีอยู่สองตู้ มีอยู่ในตู้แม่น้อยแล้วก็ตู้ข้างนอกแม่น้อยว่าอยากกินหยังย่างหาเอาฉันปวดขาฉันดูแลบ่ได้เด้อซั่นดอก บ่ต้องลุกมาแล้วว่าบ่ต้องลุกมาบ่ต้องลุกมาเดี๋ยวฉันเฮ็ดเอง เดี๋ยวฉันหาเอง เพิ่นก็เลยนั่งกินเบียร์กันสองพ่อลูก ผู้ละกระป๋อง ไปถามกินบ่โอ้ยบ่กินดอกกินโลดกินโลด มีเหล้าไทยอยู่เด้พวกเธอสิกินกาแฟบ่ ถ้าพวกเธอสิกินกาแฟก็ มีเหล้าไทยเธออยากกินเธอก็เปิด อั่นลูกชายเลยว่าโอ้ย มื้อนี้ฉันบ่กินดอกฉันสิได้ไปเบิ่งแมวเบิ่งหยังอยู่ เดี๋ยววันหลังฉันสิมาเยี่ยมใหม่ให้เธอพักผ่อน จั่งมากินนำกัน คันกินก็อยากกินนำกันลูกชายเลาว่า เธอบ่กินฉันก็บ่อยากกิน ฉันแค่ดื่มนิดนิดก็พอแค่นั้นเด้อว่าซั่นก็เลยว่าโอ๊ยเอาโลดตามสบายเบียร์มีอยู่ เธออยากดื่มเธอก็ดื่มโลดเหล้าน่ะ ว่าแม่น้อยก็เผลอหลับไป ตื่นมาอีกเทื่อนึงเอ้าคือมิดแท้ว่ะ จักหน่อยหนึ่งพ่อใหญ่ได้ยินเสียงแม่น้อยเปิดโทรศัพท์ ก็เลยย่างเข้าไปหา แม่เลยว่าเอ้าคือมิดแท้ กินเบียร์กันจั่งใดคือมิดจีดีข้อยตื่นมาคือเงียบหมดแล้วเขากินกระป๋องหนึ่งฉันก็กินกระป๋องหนึ่ง เขาว่าเธอบ่สำบาย เขาก็เลย สิไปเบิ่งแมวนำเขาก็เลยไปเบิ่งแมวว่าซั่น อยากให้เธอได้พักผ่อนมันเสียงดังว่าซั่น โอ้ก็เลยว่า ข้อยบ่เป็นหยังดอก เดี๋ยวเขาสิมาใหม่อยู่มื้อหลังค่อยเธอพักผ่อนหลายๆมื้อก่อน เขาสิมากินกาแฟมา ดื่มนำอยู่ว่าซั่นก็เลยว่าเออเขาอยากมามื้อใดก็มา อันถามว่า สระผมแล้วบ่ฉันสระแต่มื้อคืนว่าซั่น โอ้ยก็เลยว่าผมเจ้าน่ะมันมัน ถ้าเบิ่งกรรไกรไฟฟ้าสิเข้าบ่นะ ผมแล้วมันมัน ย้านแต่บ่ได้ผมเป๋ ตัดก็สิบ่เนียนคือเก่าดอกเพราะแม่น้อยเจ็บขาแม่น้อยยืนบ่ถนัดปานใดโคกเคกโคกเคกอยู่ ตัดนี่เสร็จก็สิเฮ็ดเล็บให้ตัดเล็บให้เล็บมือเล็บตีน ตีนพ่อใหญ่ก็แหล่ปื้อๆสิได้โทรหาหมอคือกันนี่ก็ได้ เลือดสิบ่แล่นนี่แหละ ถ้าเป็นเส้นเลือดอุดตันคือกัน แต่เราน่ะ บายพาสแล้วข้างนั้นข้างที่เป็นแผลน่ะ แต่ว่าที่นี่มันมาดำขึ้นมาอีก เสร็จเราไปหาหมออีกอยู่ สิได้เช็คอีกอยู่พี่น้อง บ่งามก็สร้างมันเด้อเฒ่าข้อยย่างยาก ข้อยก็เฮ็ดได้ส่ำข้อยเฮ็ดได้นี่ล่ะมื้อนี้ อัน <coughs> งาน งานบ้าน แม่บ้านแม่น้อยน่ะที่ว่าเอากระดูกแม่ออกมากระดูกเอื้อยออกมาไปลอยอังคารนะฉลองอัฐนะฉลองฉลองอัฐินะ บ้านเอ่อ เจ๊เอื้อยบ่มีนโยบายเชิญแขก แล้วว่าบ่ต้องไปรบกวนผู้ใด เอาเฉพาะคนในครอบครัว เอาแต่คนในตระกูล เพราะว่าบ่อยากให้เขามาลำบากเรื่องใส่ศอกใส่ซองนะคะ เฮาเลยบ่เชิญผู้ใด แต่ว่าอาหารการกินเฮาน่ะเหลือเฟือเฮาสั่งโต๊ะจีนมาไว้เกินจำนวนคนอยู่แล้วนะ แต่เพียงแต่เฮาบ่เชิญแขก แต่ผู้ใดเขามาเบิ่งก็เบิ่งได้ผู้ใดมาเฮาก็ให้กิน แต่เฮาบ่ได้เชิญก็มีผู้เขามาอยู่ค่ะยามคืนน่ะ คนที่เขาฮู้ เขาก็มาแต่เฮาบ่ได้เชิญแต่เฮาก็มีอาหารการกินให้กิน เพราะว่าเจ๊เอื้อยแล้วว่า ถ้าเฮาเชิญเขาแล้วเฮาบ่ได้อยู่ขุนหาญ เวลาเป็นงานเขาเฮาไปซอยเหลือเขากลับคืนบ่ได้ มันสิคาใจกัน ก็เลยบ่ได้เชิญผู้ใดนะคะงาน เราก็เลยไม่เชิญใคร เราจัดเฉพาะภายในในครอบครัวเรา คนเบิดงานก็จ่มไห้ตื่นยามมื้อเช้ามา ไปตลาด เด็กก็ฮ้องใส่เอ้ยเกินไปเนาะ มีงานมีการก็บ่บอกแน่เนาะว่าซั่นโอ้ยบ่อยากกวนผู้ใดย้านดูแลบ่ทั่วถึง เพราะว่ามีหลานสาวผู้เดียวอยู่ขุนหาญนั่น เกิดถูกซองถูกหยังมามันก็สิหนักเขาเพราะว่า เฮาอะ บ่ได้อยู่ในพื้นที่เนาะเจ๊เอื้อยเลาก็บ่ได้อยู่ในพื้นที่จั่งซี้ เวลาเขามีงานคืนจั่งซี้เขาเขาเชิญกลับจั่งซี้เลาก็บ่มีเวลาสิไปซอยจั่งซี้คนที่สิยากก็คือตาตาแสงสว่าง ก็เลยบ่อยากให้เป็นภาระของลูกหลาน ก็เลยบ่เชิญผู้ใดค่ะ จ้างหมอลำมาเบิ่งกันเอง จนหมอลำว่าแม่ ตั้งแต่เป็นงานมาแต่ผมรับงานนี่ผมก็บ่เคยเห็นดอก หมอลำหลายกว่าอ่าหมอลำมามีแต่เจ้าภาพว่าซั่น บ่เคยเห็นแต่ว่าทิปหน้าฮ้านน่ะก็บ่ บ่ได้น้อยเดะ คนน้อยอยู่แต่ว่าทิปแข็งอยู่เดะล่ะ มีแต่ลูกแต่หลาน ตระกูลแม่น้อยมีเหลืออยู่เท่านี้ค่ะ เท่าที่พี่น้องเห็น ในคลิป มื้อที่ เฮ็ดบุญอยู่วัดเนาะอัฐิที่บ่ได้มาขาดบ่ได้มาคือออสเตรเลียอีกสี่คน มาสิบสี่มาสิบสามคนอยู่ค่ะแต่ว่าอีกสี่คนบัด บ่รู้ว่าเขาสิจัดงานเขาเลยจองทัวร์ไว้ ก็เลยทิ้งทัวร์บ่ได้นะ ก็เลยเป็นออสเตรเลียมาเก้าคน อีกสี่คนหลุด แล้วก็ หลานสะใภ้อยู่ตรังกับหลานชาย กะหลินบ่ได้มาค่ะเพราะต้องดูแลธุรกิจก็อยู่ตรังก็ขาดบ่ได้มาสามคนเท่านั้น ที่เหลือก็คือครบหมดนะคะ ในตระกูลเพราะว่าแม่น้อยก็ว่ามีลูกเนาะ ในในสายของแม่น้อยนี่ก็มีแม่น้อยอยู่ผู้เดียวลูกแม่น้อยก็ตายห่าเบิดแล้วเนาะ ก็บ่นับใส่เนาะล่ะ ก็เท่ากับว่าในสายของแม่น้อยครอบครัวแม่น้อยก็มีแต่แม่น้อยผู้เดียว ในสายของพวกเอื้อยๆก็มีลูกมีหลานก็มาครบหมด หลานไส้อยู่ใส่ก็มาหมดนะเหลนบ่แม่นหลาน ลูกของหลานมาหมดนะคะ ในสายของมั่มก็มีลูกสาวผู้เดียวผัวก็บ่ได้มาเพราะติดธุรกิจ ติดงานเขา ในสายของเจ๊เอื้อยก็เหลือลูกชายผู้หนึ่งแล้วก็ลูกสะใภ้ก็ต้องดูธุรดูแลธุรกิจหลานชายก็เรียนนะคะเขาเลยบ่อยากความคิดของเจ๊เอื้อยเฮ็ดถูกแล้วค่ะ เพราะว่าไม่ต้องเชิญใครให้วุ่นวาย เอาเฉพาะในครอบครัว เพราะว่าหยังเฮาบ่ได้อยู่หันเฮาดูแลเขาบ่ทั่วถึงนำอาหารเฮาสั่งมาเพื่อเครื่องดื่มเฮามีเพื่อก็จริง แต่ว่าถ้าเกิดว่าเฮาเซิญก็ยังแม่น้อยบอกแหละค่ะ เกิดเขาเป็นงานเป็นการแม่น้อยก็บ่ได้อยู่เนาะแม่น้อยกับเพื่อนฝูงหลายอยู่ค่ะ เพื่อนฝูงก็จมอยู่เอาไล่ซื้อเก่าแม่น้อยซื้อไล่เนาะไล่ตัวบ่เซิญบ่อย่าว่าซั่นว่าซี่เพื่อนเฮาบ่ได้อยู่เราเกิดเพื่อนฝูงมีงานมีหยังเฮาก็ไปซอยบ่ได้เฮาอย่าว่าเฮาเด้อเฮาบ่พร้อมหมู่พวกก็เข้าใจค่ะ เขาอยากมาอยู่แต่เฮาบ่พร้อมเขาก็บ่กล้ามาเนาะหมู่พวกเจ๊เอื้อยก็เต็มเมืองคือกันเพราะพวกเฮามันเรียนโรงเรียนเดียวกันค่ะตระกูลแม่น้อยเรียนโรงเรียนเดียวกันเบิดมันก็มีรุ่นมีสายของมันอยู่นะคะเฮาเฮ็ดแต่ตระกูลเฮาก็คือจบ ตอนนี้ก็ต่อไปก็ผู้ใดคิดฮอดก็อยากเฮ็ดบุญอยู่ไสก็เฮ็ดบ่ได้ห่วงหานำกระดูกนะบ่ได้มีภาระบ่จำเป็นสิต้องไปเฮ็ดอยู่ขุนหาญเพราะว่าเฮาปลดปล่อยเพิ่นแล้วเพิ่นไปแล้วตามแม่ลูกเพิ่นน่ะเพิ่นก็สิไปพ้อกันอยู่ในแดนหิมพานต์แดนสนธยาของเพิ่นละตัวเพิ่นไปสามแม่ลูกเพิ่นเพิ่นก็สิมีหมู่มีภูเพิ่นตัวเอาเพิ่นไปลอยในแม่น้ำโขงเพิ่นก็ลอยลอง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 เลยแหละพี่น้องเขาก็เฮ็ดดีค่ะ อันเรือดีพาไปนะเขาเฮ็ดพิธีเสร็จแล้วก็ก็พาวนค่ะพาวนแม่น้ำสามรอบนะคะวนหมองเขาลอยอังคารนะคะลอยลอยอัฐินะเขาพาวนให้หลงให้จากกัน ตัดความเป็นเอ่อตัดความเป็นญาติตัดอิหยังทุกสิ่งทุกอย่างออกบ่ให้ห่วงหาอาทรเนาะมื้อนั้นนะบรรยากาศดี ฝนน่ะครึ้มแต่ว่าตกก็ไคอยู่ ปกติก่อนงานน่ะฝนตกคักคักพี่น้องมื้อนั้นฝนบ่ตก อากาศก็ดี แต่แม่น้อยก็บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งหมดเนาะให้ดูได้เป็นบางส่วน เพราะว่าบางส่วนก็จะเก็บภาพไว้ในความทรงจำ เราก็ใช้เวลาในการระลึกเหมือนกัน ไม่ใช่ว่าวันๆเราจะมานั่งทำแต่คลิป แต่คลิปเขาก็บ่สามารถนำเสนอได้ทุกเรื่องค่ะ เพราะทุกเรื่องเขาก็อยากเก็บไว้เป็น เป็นส่วนตัวนะ แต่ถามว่าถ่ายไว้ไหม ถ่ายไว้ค่ะ ถ่ายเก็บไว้ดู แต่ไม่ได้ให้ใครดู ลูกหลานทุกลูกหลานเหลนแต่ละคนก็ถ่ายค่ะ ถ่ายเก็บเป็นของไผของมัน เหลนมาแต่ออสเตรเลีย กินซูแนว <laughs> ลองซูแนว อันนี้ฉันกินได้ไหม ฉันกินได้ไหม กินแจ่วนี่ว่ามัน ข้าวเหนียวจำโบก ฝรั่งฝรั่งกินได้เมิด พาไปร้านอาหารจน ร้านอาหารจนงึด กินได้เสย อ้าวมันก็กินได้แล้วเนาะ พ่อแม่มันก็ แม่มันก็ ลูกอีสานขนานแท้เนาะ ไปอยู่พุ่นพี่สาวแม่น้อยก็เฮ็ดอาหารอีสานให้ลูกหลานกินอยู่ สิงามบ่ผู้เฒ่ามื้อนี้ ข้อยบอกให้เจ้าสระผมเจ้าบ่อยากสระ เจ้าว่าเจ้าสระแต่เมื่อคืนนี้แล้วมันเหนียว ผมน่ะ ได้ทำได้เนาะเฒ่าเนาะ ข่อยตำในขาข่อยสั่นหัวเข่าข่อยสั่นงักๆอยู่เดี๋ยวนี้ เก่งค่ะ เข้าไปเที่ยวใส่เขาก็เที่ยว เขาบ่ เขาบ่งอแงนะ เขาเป็นฝรั่งที่มักย่าง มักสำรวจ ปีนเขาพวดพวดอยู่ ออกจากกัน แม่น้ำสองสี โขงเจียมแล้ว พาขึ้นผาแต้ม ป๊าดมันย่างหน้าผาแปดกิโลอ่ะ เจ็ดกิโลอ่ะ แม่น้อยบ่ไปจ้ะ <laughs> สละสิทธิ์ ไปจังใดขาเงี้ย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 อยู่ ไปโลดสูไปโลดวะ กูสินั่งถ่ากินกาแฟอยู่นี่ดอกวะ เขาก็ไปอีหลีวะ ไปกับสามชั่วโมงแล้วพี่น้องมันย่างเนาะ เห็นแต่พากันกลับมาหอบขึ้น ขึ้นมาทั้งรถปุ้ยเห็นพวกเขามาแล้วก็พากันขึ้นรถถ่าเปิดแอร์ถ่า เข็ดแล้ว เข็ดแล้ว <laughs> ไกลหลาย พากันไปหลงทางจนได้โทรกลับมาถาม กรมป่าไม้ กรมอุทยานนะ ว่าย่างจังใดเขาเลยว่าเลยอันเลยน้ำตกไปหรือยัง หลานสาวก็เลยว่าเลยแล้ว ถ้าเลยน่ะย่างย้อนกลับมาตรงศาลา แล้วสิขึ้นมาตรงฝั่งอัน ที่ว่าอัน ที่เขาเฮ็ดเป็นศาลารับเสด็จอันพระเทพ เมืองเฒ่ามันเป็นจังใด เออมันก็ได้อยู่เด้ล่ะเนาะ ขาเป๊ะๆก็ได้เออก็ลอยอยู่ เพิ่นอยากได้ผมเป๊ ลอยอยู่ดอกได้อยู่ ก็พอได้อยู่ได้ล่ะเมียเฮ็ดให้ก็ได้ แต่ช่างนี้ค่อนข้างจะหนาไปแน่ เดี๋ยว อันส่งกันนะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะอย่างนั้นละในคลิปนะ ร้านกระมวลหลายไปฮอดสนามบินสุวรรณภูมิมากระถ่ายคลิปมาขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ เป็นการกลับไปเมืองไทยที่แบบว่ามีความสุขแห่งอะนะพี่น้อง สังขารบ่ให้แต่ว่ากะ ได้เฮ็ดอีหยังนำเขาหลายอย่างอยู่ ข้อยก็ได้ เฮ็ดได้สมปรารถนาหลายอย่าง บางอย่างไม่คิดว่าจะได้ทำก็ได้ทำบางอย่างเป็นแค่ความฝัน แต่ บ่คิดว่าสิเฮ็ดได้ก็ได้เฮ็ดจังซี่นะยัง มีความคิดอยู่ว่า <coughs> อยาก อยากจ้างหมอลำมางาน แล้วก็เฮ็ดบุญหาแม่หาเอื้อย ซุ่มล่วงลับไปแล้วนี่ บ่คิดว่าสิเฮ็ดได้ แล้วก็สิได้เฮ็ด ผัด เจ๊เอื้อยวะเอาบ่ เอาก็เอาตัววะ เอาก็เอาก็ตกลงจ้างหมอลำกันตอนสามทุ่มครึ่ง เอาหน่อยมึงโอนเงินค่ามัดจำไว้แล้วก็โอนจวดจาดโลด หมอลำก็ง่ายค่ะ สิเปิดโรงแรมให้นอนว่าว่าเอาดอกครับแม่ บ้านแม่มีหม่องอาบน้ำล้างโตบ่ ผมเอาแต่หม่องอาบน้ำล้างโตกับพ่อกับห้องน้ำห้วยมีอยู่ว่ะ ว่าต้องไปเปิดโรงแรมเด้อครับผมว่าเอาว่าซั่น สิเปิดให้นะเขาบ่เอา เขาก็เอาเวทีใหญ่มาเลย จริงๆในในขอตกลงกันนะเวทีบ่ได้ใหญ่อย่างที่เห็นเด้ แต่เขาว่าเอา เฮาใจถึงเขาก็ใจถึงนำเฮาคือกันเขาก็ หาเวทีใหญ่มาให้เฮา เขาก็ล่ำดีเขาก็เลทเวลาให้เฮานำ ขอเฮาก็ขอ <coughs> เฮาขอใส่เสียงฮอดหกทุ่มเนาะ เขาก็ต้องเคารพกติกาเพราะบ้านอยู่บ้านสวนก็จริงแต่มันอยู่กลางเมืองกลางกลาง กลางแหล่งชุมชนนะพี่น้องแล้วมันเป็นโรงแรมเป็นรีสอร์ทอยู่แถวนั้นเขาใส่เสียงหลายมันก็ เกรงใจเขาแม่นบ่ล่ะ ก็สมงามเขาควรเขาก็เลิกอยู่ประมาณห้าทุ่มมื้อนั้น เล่น เล่นสี่ทุ่มเลิกห้าทุ่ม ถือว่าโอเค แต่แม่น้อยก็นอนเกือบตีสามกว่าเพราะว่าแม่น้อยรอให้ <coughs> รอให้หมอลำเขาเก็บฮ้านเสร็จ ซุ่มหมอลำพวกนั้นเขามาเขาไปแล้วพวกหมอลำไปหมดแล้วแล้วแต่เวทีแม่น้อยก็รอให้เวทีเขาเก็บเสร็จ แม่น้อยจังปิดหัวแล้วนอนเมื่อนั้นมีแม่น้อยกับ หลานชายผู้หนึ่ง นอนเฝ้าอัฐิ แล้วก็นอนถ้าปิดหัว ถ้าปิดหัวอัน บ้านสวนนะคะ ที่จริงเขาก็บ่ให้นอนดอกแต่ว่าแม่น้อยสมัครใจอยากนอนเอง แม่น้อยว่ามันเป็นครั้งสุดท้ายแล้วให้กูนอนนำ ซุ่มเพิ่นแหน่ แม่น้อยก็ได้นอนสม สมใจสมปรารถนาอยู่นอนเฝ้า บัดนี้ตื่นขึ้นมาก็ไล่หลานลูกพาให้ขับรถกลับไปส่ง อยู่บ้านในตลาดไปอาบน้ำเพื่อสิเตรียมไปลอยอังคารนะคะ ลูกหลานเห็นน้าน้อยก็ ขอมาสวีเดนแม่น้อยว่ามาโลดอยากมาก็มาแล้วก็โทรหาน้าน้อยก่อน ว่าน้าน้อยได้เฮ็ดงานบ่น้าน้อยว่างบ่ ถ้าน้าน้อยโอเคก็มาได้เลย ถ้าแม่น้อยบ่ได้เฮ็ดหยังนั่น เขาบอกว่าเขาว่าให้แม่น้อยยากเรื่องค่าใช้จ่ายดอกเขาจ่ายของเขามาเอง โรงหลอกโรงแรมเขาก็สิจองมาเองฮู้ขอแต่ว่าให้ฮู้ว่าแม่น้อยอยู่เมืองใดอิหยังจั่งซี้นะเขาสิจัดการของเขาเองบ่ให้ยาก แล้วก็ <coughs> ในสต็อกโฮล์มเขาก็สิจอง เที่ยวจองหยังเพียงแต่ว่าอยากให้น้าไปนำหั้นนะ เขาบ่ให้น้าวุ่นวายอิหยังเลยขอให้แต่เจอหน้า น้าได้ว่าได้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  จัดให้ได้หมดแหละ เลี้ยงเขามา บ่เห็นเขาเกือบสี่สิบปี Tala om dem som från Australien. Efter känna mig. De sa vill komma hit. Jag, men jag sa varsågod. De, de bokar hotell kväll. Bara komma träffa. Jag sa okej, men om vill komma hit måste kontakt med först. Vad jag har tid eller inte. อ้าวรอแล้วบาดนี้ Bättre om du tvättar hår igen, mycket hår.
Ja.
ไปอาบน้ำก่อนเดี๋ยวตัดเล็บ Duscha först, sen klippa nageln sen.
Ja.
ให้เพิ่นไปอาบน้ำแม่น้อยสิเก็บเศษผมแล้วเดี๋ยวสิตัดเล็บให้เพิ่นนะคะ